ชัยกุลนะครับเสียน้องสิงห์สองฝั่งนะครับพร้อมกับขอบคุณนะครับชมรมบ้านพระเครื่องเมืองเลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของผู้สนับสนุนนะครับที่มาตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับ
อูโลหกิจอูโลหกิจเอนดูโรในวังครับ
แล้วก็
คุณวิสรุต
คุณ
เอฟ ซี ห้าสี่เนี่ยนะฮะอูโลหกิจเอนดูโร
คุณณรงค์มาเนี่ยออกมาแล้วครับดู
ไปแล้วอันไหนใครใคร
ดูโฮช็อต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 
โฮช็อตโฮช็อตใคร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 โอ้ยใครครับหมายเลขสาม
เบอร์สามอีกแล้วรวยเลยสองวันสองวันรวยเลย
หมายเลขสาม รวยเลย สองหมื่นเจ็ดเรียบร้อย
เมื่อวานก็ได้
เมื่อวานก็ได้เหรอ
วันนี้ก็ได้
เมื่อวานหมื่นเจ็ด
วันนี้
สองหมื่นเจ็ด
รวมเป็น
สี่หมื่น
โอ้โห
กว่าแหละ
มาสินหัวล็อกมาสินหัวล็อกต้องรับเงินแสน
โอ้ยถ้าถ้าถ้าอันดับหนึ่งได้เงินรางวัลอีกไปแล้วครับหมายเลขสามเป็นผู้นำครับ
อ่า เอาละครับเรามาชม เรามาชมการแข่งขันกันต่อครับ
นี่คือรุ่นเอ สุดยอด
โอชิพันกรปริยาวงศ์ธรครับเป็นผู้นำนะครับหมายเลขสามนะครับณขณะนี้เรามาดูณขณะนี้นะครับในจอของเราก็จะเห็นนะครับว่าเรียงรายกันเข้ามาเลยทีเดียวนะครับสำหรับโอชิพันกรปริยาวงศ์ธรนะครับหมายเลขสามตรงนี้นะครับและอันดับที่สองนะครับสำหรับหมายเลขตองหนึ่งรัฐพานิชชัยนะครับวรพงษ์ปัญญาเกลือครับพัฒนากัลยานะครับ แล้วก็ตามติดกันไปนะครับเป็นขบวนเป็นชุดนะครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะติดเข้ามานะครับก็มีพานุพงศ์ในเกรดเอทั้งหมดนะครับมีโอชินะแล้วก็พานุพงศ์สมสวัสดิ์คันนี้ครับหมายเลขหนึ่งครับพร้อมกับเป็นประสิทธิ์ฮาวเกนตามหลังพานุพงศ์สมสวัสดิ์มานะครับเอาละครับตอนนี้เกมการแข่งขันเริ่มมันเลยนะครับ ยี่สิบนาทีสองรอบของการแข่งขันในขณะที่ตำแหน่งที่หนึ่งที่นำมานะครับ โอ้โห หมายเลขสามโอชิครับตามด้วยตองหนึ่งพระรัตน์พานิชชัยครับแล้วก็หมายเลขสามห้ารัตพลปัญญาสุวัฒนกัลยาพานุพงศ์สมสวัสดิ์เป็นประสิทธิ์ฮาวเกนครับตามลำดับตามลำดับนะครับตามลำดับของท่านผู้ชมที่เห็นตรงนี้ครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเราก็ต้องมาดูนะครับโอ้โหวัฒนกัลยาไม่ยอมเลยนะครับขับขี่รถคาวาซากิ เค เอ็กซ์ ครับ ไปได้ดีพอสมควรครับและอันดับที่หนึ่งคือโอชิอันดับที่สองธรัตน์ครับตองหนึ่งอันดับที่สามปื้มอันดับที่สี่วัฒนะอันดับที่ห้าพานุพงศ์อันดับที่หกครับเป็นประสิทธิ์อันดับที่เจ็ด นะครับเป็นในส่วนของ นี่เลยนะฮะ นีโมจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับในอันดับที่เจ็ดนะครับตามเก็บไปเรื่อยครับเกมการแข่งขันยังดุเดือดเร้าใจนะครับแม่พอมี holeshot นี่ทุกคนต่างกระตุ้นคันเร่งกันแบบเต็ม speed เลยนะครับไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวนะครับและนี่คือเป็นผลพวงของกำลังใจจริงๆนะครับ
บรรยากาศ ใช่ครับต้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับที่มอบให้กับนักแข่งนะครับรู้สึกว่าวันนี้รถแรงทุกคันเลย <laughs> เหมือนจะแรงกว่าเมื่อวานด้วยนะนะครับนี่คือสนามที่เก้าครับ FMSCT นะครับ ถ่ายทอดสดนะจาก Silver Rock Bike Park จังหวัดเลยครับ ความเข้มข้นของรุ่น A เกรด A ครับนักแข่งแต่ละคน ไม่ยอมกันแล้วครับ
เอาละครับความมันตอนนี้ไปอยู่ที่ด้านหลังครับตำแหน่งที่สอง สาม สี่ ห้านะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสอง สาม สี่ ห้านะครับ โอ้โหกองกันเลยครับตอนนี้มีกองลงไปตรงนั้นเป็นใครครับท่านผู้ชมครับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับเป็นประสิทธิ์เอาเกณฑ์เสียจังหวะล้มลงไปครับ โอ้หลายกันแล้วก็ลุกช้าของเพื่อนคือเบนประสิทธิ์ครับภานุพงศ์สมสวัสดิ์หลุดขึ้นมาแล้ว เอาละครับภานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับขึ้นอยู่ใน top three แล้วครับ ที่หนึ่งเป็นโออิชิครับที่สองนี่เลยฮะในจอของเราเห็นเลยนะครับตองหนึ่งนะ แล้วก็หมายเลขสามสิบห้านะครับหลุดมาในแถวหน้าที่หนึ่งโออิชิครับ อ่าเรามาเห็นนะตามนี้เลยนะครับโออิชิยาวเลยครับแล้วตามมาด้วยธรัตน์พานิชไทยที่สองนะครับธนพลปัญญาเกิดที่สามภานุพงศ์สมบัติที่สี่วัฒนกัจยาที่ห้านิโมธีรัตน์วรรณรัตน์ที่หกนะครับ
ทิ้งทางเลยครับ
นิโมไปที่หกนะครับแล้วก็ที่เจ็ด กักปีรัตน์เกิดสิริครับส่วนที่แปดนะครับตอนนี้ยังมองหานิโมอ่านิโมอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนิโมธีรัตน์วรรณรัตน์ที่หกแต่ภานุพงศ์สมสวัสดิ์ตอนนี้นะครับมาไม่ธรรมดาทีเดียวในตำแหน่งที่สามนะครับพร้อมกับธรัตน์พานิชไทยครับอ่าท่านผู้ชมก็ดูภาพในจอนะครับถ่ายทอดสดโดยภูมิพัฒน์มีเดียภาพชัดเจนให้เห็นทุกมุมเหมือนกันนะครับจะมีบ้างบางครั้งที่หลบหลังเนินอาจจะไม่เห็นอุบัติเหตุนะครับก็ต้องรายงานตามความเหมาะสมตรงนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่าหมายเลขตองหนึ่งธรัตน์พานิชไทยครับจากรันด้าเอสมอเตอร์เลสซิ่งขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สองนะครับแล้วก็ในขณะที่ตำแหน่งที่หนึ่งของโอชิพัสกรมริยะวงศ์สุธรนั้นก็ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ ยาวมาเลยทีเดียวนะครับตามด้วยในส่วนของธรัตน์พานิชไทยนะครับกับตันธรัตน์นั้นตามตำแหน่งที่สองครับ โอชิผ่านไปแล้วนะครับยาวเลยทีเดียวครับตำแหน่งที่สามครับเอาแล้วครับภานุพงศ์สมสวัสดิ์มาที่สามแล้วก็คงจะไม่ยากครับเพราะว่าในส่วนของธรัตน์พานิชไทยก็คงจะต้าน ต้านภานุพงศ์ลำบากแล้วครับมวยคนละชั้นครับต้องบอกว่ามวยคนละชั้นธรัตน์พานิชไทยนั้นเป็นนักแข่งเกรดบีนะครับ และผมเชื่อว่าก็คงจะไม่เป็นเรื่องใหญ่เท่าไหร่สำหรับภานุพงศ์สมสวัสดิ์เรามาดูคะแนนสะสมนะครับในส่วนของภานุพงศ์สมสวัสดิ์ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าแต้มนะครับแล้วก็เป็นประสิทธิ์เฮาเกนนั้นมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต้มผมกำลังมองหาเป็นประสิทธิ์เฮาเกนอยู่นะครับว่าณขณะนี้เขาอยู่ลำดับที่อะไรหลังจากที่ล้มลงไปครับ อันดับที่สิบเอ็ดครับสำหรับรายงานมาแล้วสำหรับเป็นประสิทธิ์ฮาวเกนนะครับเกมการแข่งขันดำเนินอยู่ในขณะนี้ครับเอาละครับขึ้นมาแล้วครับมาเกือบไปนะครับพยายามที่จะขึ้นฮอนด้าด้วยกันครับตอนนี้ระหว่างฮอนด้าด้วยกันก็ ไปเป็นคนละทีมนะครับคนละทีม ภานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับ อยู่ตรงจุดนี้เรามาดูนะครับในขณะที่ตำแหน่งที่สี่นะครับนี่เลยครับมาแล้วเหมือนกันสำหรับ อีเดมิสึคันนี้ อ่ามาแล้วครับนีโมจิรัตน์วรรณรักษ์ครับโอ้ยล้มลงไปแล้วครับสำหรับณัฐพล ณัฐพลปัญญาเกลือล้มลงไปครับ ในขณะที่นิโมจิรัตน์วรรณรักษ์นะครับก็ speed ขึ้นมาไล่ล่าในตำแหน่งที่สองและที่สามครับนี่คือตำแหน่งที่สองครับและที่สามเป็นฮอนด้าสองคันเลยนะครับที่หนึ่งนั้นโอชิพัสกรอ้าววัฒนกัลยาแล้วก็ใครครับอีกคันหนึ่งตรงนี้หมายเลขสิบสองวิวณัฐวุฒิเอี่ยมดีครับเกิดอุบัติเหตุนะครับต้องออกจากการแข่งขันครับแหมน่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย
น่าเสียดายครับวันนี้วัฒนกัลยาขับดีด้วยนะครับ
ครับดีด้วยครับ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานเสียหลักนะครับวันนี้ขับดีมากแต่ก็ไปพลาดอีกแล้ว
เอาละครับเรามาดูตอนนี้นะครับหมายเลขตองหนึ่งพรัตน์พานิชไทยครับกับพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับระหว่างเป็นนักแข่งเกรดบีและนักแข่งเกรดเอนะครับ เกรดบีขึ้นมาปิดอ้าววิศรุตสารงามครับจุกแล้วครับโอ้เจ็บครับไม่รู้อะไรเกิดขึ้นหมายเลขห้าสี่ครับ พานุพงศ์สมสวัสดิ์ก็จับภาพมาอีกครั้งหนึ่งครับ มองเห็นว่าพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับพยายามไล่ล่า นะครับในส่วนของ นี่เลยนะฮะธรัตน์พานิชไทยครับติดอยู่ที่ธรัตน์พานิชไทยครับมาแล้วครับเซนวันออนไลน์พอบอกว่ามี ห้าพัน บาทให้นี่โอ้โหมาแรงเลย
มาแรง
อ่าเซนวันออนไลน์มาแรงเลย
มีมีมีอัดฉีดอีกห้าพันเนาะ
อ๋อ มาแล้วกำลังใจมีไง
ครับ
กำลังใจมีนะครับเอาละครับเซนวันออนไลน์ธรัตน์เป็นจันทร์ติดหนึ่งในห้า
กำลังใจมี
top five ได้แน่นอนอ่าขั้นต่ำครึ่งหมื่นเลยนะครับ ก็บอกหมวดเขาบอกว่าให้อ่ะก็เอาไงได้อ่ะนะฮะถ้าตรงนี้ เกมการแข่งขันดำเนินต่อนะครับในขณะที่โอชิพัสกรนี่ทิ้งห่างหายออกไปยาวเลยทีเดียวนะครับ ห่างหายยาวไปเลยทีเดียว อันดับที่สองและอันดับที่สามตรงนี้ครับธรัตน์พานิชไทยและพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับ ยังอยู่ตรงจุดนี้อยู่นะครับ ทีมฮอนด้าเอสมอเตอร์เลสซิ่งนะครับ สำหรับธรัตน์พานิชไทยตองหนึ่งนะครับ และนี่ทีมฮอนด้าสจโกนะครับ ดิวดีอาร์ทีซีนะครับสำหรับหมายเลขหนึ่ง นะฮะฮอนด้าสจโกอิเดมิสึซิลดีอาร์ทีซีชานยนต์ ดับเบิลยู อาร์ ซี สิงห์ครับยังขึ้นไม่ได้นะครับฮอนด้าด้วยกันแล้วครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังพยายามไล่ล่ากันนะครับโดยพระพานุวงศ์สมสวัสดิ์ต้องพยายามหนีนะครับเพื่อหนีคะแนนเอาให้ได้ ยาวมาเลยทีเดียวครับสำหรับโอชิพัสกรครับรับไปสองวันแล้วสำหรับโอชอ
สบายสบาย
สามหมื่นเลย
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทิ้งห่างคู่แข่ง นำอันดับหนึ่งแบบสบายๆไม่กดดันจริงๆครับไม่กดดัน
โอ้โห ค่อนข้างที่จะรวยเลยสนามนี้สำหรับ โอชิพัสกรมริยะวงศ์สะทรนะครับ ระวังตอนนี้ครับนี่คืออันดับสองและอันดับที่สามครับยังทำอะไรไม่ได้ครับสำหรับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ครับ ยังทำอะไรในส่วนของรัฐพาณิชย์ไทยไม่ได้ครับเอาแล้วครับตีวงนอกอีกครั้งหนึ่งสำหรับพานุพงศ์สมสวัสดิ์แล้วก็รั่วระนาดฝั่งซ้ายสุดครับ พยายามทำความเร็วมาตรงนี้ครับ แล้วก็เบียดเข้ามาครับตีวงนอกขึ้นมาแล้วก็แซงขึ้นมาเรียบร้อย เอาแล้วครับขึ้นมาที่สองครับกองเชียร์สกลนครส่งเสียงหน่อย โอ้โห
อีกแล้ว
ขึ้นมาอ้าวล้มอีกครั้งหนึ่งครับ
อีกแล้วครับอีกแล้วครับ
วิศรุตสารงามล้มสองครั้งเลยนะครับ
แต่ใจสู้ไปต่อครับไปต่อ
โอ้ ยังไปต่อนะครับสำหรับห้าสิบสี่ มาวีเอมิซันห้าสิบสี่นะครับ ยาวไปเลยครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สอง เกมการแข่งขันดำเนินต่อไปครับ ในขณะที่ตำแหน่งที่สามนั้นเป็นของธนัทพานิชไทย เรามาดูนะตอนนี้สำหรับ โออิชิพัชกรปริยะวงศ์ธรนะครับและนี่คืออันดับที่สามนะครับหมายเลขตองหนึ่งนะครับอันดับที่สี่นะครับมาแล้วครับนีโมจิรัตน์วรรณลักษณ์มาแล้วหนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วก็เซเว่นวันออนไลน์ที่ห้าครับ เซเว่นวันออนไลน์มาที่ห้าจ่ายแน่ๆครึ่งหมื่นจ่ายแน่ๆครับ อ่าเอาแล้วครับมาถึงตรงนี้ มาเลยนะครับโอ้โหมาแล้วครับนีโมจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับแบมเชคเกอร์คอซ่า ติดเข้ามาแล้วครับธรัตน์พานิชไทยจะรอดหรือเปล่า รอดไหมฮะอาจารย์
น่าจะไม่รอด <laughs> ดูแล้วนะครับตอนนี้โม่มาแรงมากเลยทีเดียวนะครับ กำลังไล่บี้ติดๆเลย มาดูกันครับนีโม่เอาไหวไหมเอาไหวไหมยังครับ ยังคงตามตองหนึ่งอยู่นะครับ คู่นี้น่าจับตาดูฮะเราจับตาดูคู่นี้ดีกว่า หนึ่ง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 กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดนีโมจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับ
โค้งเข้าสู่โค้งเนินระนาดแล้วครับ
เอาละครับตีคู่ขึ้นมาแล้วนีโมจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับตีคู่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะอันดับที่สองไปยาวแล้วนะครับหนึ่งและสองครับโออิชิพัสกร แล้วก็ตามหลังมาเห็นเป็นน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยน่าจะเป็นหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเซเว่นวันออนไลน์ นะในส่วนของธรัตน์เพ็ญจันทร์นะครับแล้วก็ที่หกนะครับสำหรับ มังกรลาดยาวนครสวรรค์นะครับเจ้ากักแล้วก็ตามมาด้วยสามสิบห้านะครับสิบเจ็ดแสงนี่อยู่อันดับที่แปดครับ อ่ายังห่างไกลครับตรงนี้นะครับเอาแล้วครับหมายเลขสามครับ ผู้นำยังคง จับภาพมาโดยพีพัฒน์มีเดียครับจับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับโอชินะครับนอกเหนือจากจะรับ holeshot ไปแล้วนะครับเป็นยอดเงินทั้งสิ้นนะครับสองหมื่นเท่าไหร่นะสามหมื่น
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแล้วนะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
นีโม่เสียบโอ้โหหลุดไหมได้ไหมไปแล้วครับนีโม่ขึ้นนำแล้วขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้เรียกเสียงกรี๊ดจากคุณผู้ชมเยอะเลยโดยเฉพาะเสียงสาวๆ
แน่นอนสุดแล้วครับขึ้นมาแล้วครับสาวๆในเสียงเชียร์รอบสนามเลย
<laughs> รอบสนามสำหรับนีโม่นะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
อ่านิโมจิรัตน์วรรณลักษณ์นะครับ ยาวมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับนิโมนะครับพอขึ้นได้ก็ทิ้งทวนออกมาเลยนะครับ เอาละครับเรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็มีข้อโต้แย้งนะครับในส่วนของ holeshot เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่ชัวร์
ยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์เดี๋ยวเรารอ
อ่ายังไม่ชัวร์
กรรมการทีหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามุมนี้เราอาจจะเห็นแบบนี้ <laughs> คนละมุมอ่ะ
อ่าแต่คนละมุม มองต่างมุม
ครับ
มองต่างมุมนะครับ เอาละครับเรามาดูนะครับว่าในส่วนของ ผู้ที่นำอยู่ในขณะนี้สำหรับโออิชิพัสกรปริยะวงศ์ทรนะฮะ ก็ค่อนข้างทิ้งโด่งออกมาเลยนะครับ ยาวเลยครับ แล้วก็ยิ่งนีโม่มาแต่ผมเชื่อว่านีโม่เขาต้องไล่เข้ามาเรื่อยๆนะ ศักดิ์ศรีของบัมเชคเกอร์คอซ่านะครับ เรียกว่าเป็นการแข่งขันระดับ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี นะครับเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยสำหรับน้องนีโม่ นะ ลูกหลานชาวใต้เลยนะครับสำหรับน้องนีโม่นะฮะ นี่แหละครับยาวมาเลยครับ ลีลาการขับขี่นะครับความนิ่งของการขับขี่เช่นเดียวกัน ยาวมาครับแล้วก็ตามด้วยตองหนึ่งครับเทนวันออนไลน์ครับ รัฐเพนจันทร์ครับหนึ่งในห้าติดแน่ๆครับตอนนี้ เอาละครับเรามาเห็นแล้วฮะลูกหลานชาวชัยภูมิครับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ มาแล้วติดมาแล้วครับติดสระแก้วมาแล้วครับชัยภูมิ ติดมาแล้วครับ ชัยภูมิแซงหรือเปล่าเสียบหรือเปล่า อ้าวธรัตน์พานิชไทยครับ พยายามหนีอยู่ครับตอนนี้ นวดเข้าไปแล้วครับสำหรับโบ๊ทธรัตน์เป็นจันทร์นะครับ โอ้โหหนึ่งสองสามในขณะนี้ อ๋อ confirm แล้วนะครับผลการตัดสินเป็นโออิชินะครับได้ holeshot เรียบร้อย นะฮะเราพิสูจน์ไปแล้วครับพิสูจน์แล้วครับคนที่นำที่หนึ่งอยู่ครับโออิชิได้ holeshot ครับ อ๋อต้องเอาภาพมาตัดสินนะครับต้องเอาภาพมาตัดสินก็เรียบร้อยครับโออิชิรับไปครับ holeshot เงินรางวัลสูงสุดนะฮะเงินรางวัลสูงสุด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาละครับเรามาดูครับวันนี้จะทำได้หรือเปล่ากับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ กับตำแหน่งที่หนึ่งนะ สามหมื่นกว่า รับไปเกือบสามหมื่นสาม เกือบสามหมื่นสามเมื่อวานก็ได้วันนี้ก็ได้โอ้เอาละครับโอ้ยใครล้มครับ มีคนล้มด้วย สามสิบเอ็ดครับเป็นประสิทธิ์เกณฑ์โอ้โหล้มลงไปครับ ในจอของเราจับภาพเจอพอดีนะครับแต่ว่าธรัตน์เป็นจันทร์นะครับตอนนี้ก็ขึ้นหน้า ของธรัตน์พาณิชย์ไทยมาแล้วนี่ก็พยายามประคับประคองไปครับของตำแหน่งของตัวเองตอนนี้ครับและตอนนี้ก้าวปียนัทเกิดสิริจากยามาฮังโมดิฟายครับเอาละครับก็มีเงินอัดฉีดจากเสียน้องสิงห์สองฝั่งเหมือนกันครับต้องเอาเหมือนกันครับ สำหรับ กักปียนัทเกิดสิริติดเข้ามาแล้วครับตอนนี้เอาละครับจะพยายามเอาจากหมายเลขตองหนึ่งอีกคันหนึ่งครับติดมาแล้วด้วย เอาละครับตอนนี้ติดมาตรงนี้นะครับนำที่หนึ่งมานะครับสำหรับหมายเลขสามโอชิพัฒกรและที่สองพานุพงศ์สมสวัสดิ์ที่สามนิโมจิรัตน์วรรณรักษ์ครับและที่สี่นะครับก็เป็นหมายเลข ที่สี่นะครับเซนวันออนไลน์นะโบทรัตน์กันและที่ห้าครับขึ้นไปเรียบร้อยสำหรับกั๊กปิยนัทเกิดสิริครับขึ้นไปที่ห้าเรียบร้อยครับ ทำให้ตอนนี้นะต้องบอกว่าเรามาลุ้นกันนะครับว่าเกมการแข่งขันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับโดยเฉพาะโอชิพัชกรนั้นจะต้องหนีการไล่ล่าของน้องนีโม่นะครับน้องนีโม่จิรัตน์วรรณรักษ์ตอนนี้นับวันยิ่งคมขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งคมยิ่งแรงนะฮะสำหรับน้องนีโม่จิรัตน์วรรณรักษ์ ไปขับขี่มอเตอร์คอร์สโลกมาหลายประเทศแล้วนะครับทำให้การสร้างเสริมประสบการณ์นั้นเริ่มแน่นขึ้นนะแล้วก็ความแกร่งของร่างกายก็เริ่มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆแกร่งไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าโออิชินี่ชะล่าใจไม่ได้นะครับชะล่าใจไม่ได้เหมือนกันนะครับตำแหน่งที่สามนะครับเอาละครับตอนนี้ไล่ล่ามาอยู่นะสำหรับตำแหน่งที่สี่นะ สองสามนะครับที่หนึ่งโออิชินะครับ ยาวมาเลยทีเดียวนะครับที่สองพานุพงศ์ที่สามดิโม่นะ แล้วก็ที่สี่นะฮะตอนนี้ธรัตน์เป็นจันทร์ครับเจ็ดสิบเอ็ดครับเซนวันออนไลน์และที่ห้านะครับกั๊กปีนัทเกิดสิริจากยามาฮ่าหังบริฟายครับ ยาวมาครับยาวมาครับลุ้นกันครับ ยังตามอยู่นะครับณขณะนี้ยังตามอยู่สำหรับ มังกรลาดยาวนครสวรรค์ครับ แต่ว่าก็ไม่ง่ายเพราะว่าในส่วนของธรัตน์เป็นจันทร์นั้นก็เป็นรุ่นพี่ที่ก็เหนียวพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
อ่าเหนียวพอสมควรนะครับหนึ่งในห้าต้องได้ เขามีเบิ้ลข้างนอกไงเขามีเบิ้ลข้างนอกถ้าเข้าหนึ่งในหน้า
นะ ครับ
ได้ครึ่ง
ได้ครึ่งหมื่นอีกโอ้
อ่า
อัดฉีดกันแบบสุดๆนะครับ
อัดฉีดสุดๆเลยนะครับ
เอาก็ใจนักแข่งดี ครับตอนนี้หมายเลขสามยังคงนำแบบสบายๆ
เติมนะแล้วก็เสียยาวชัยภูมิก็เติมให้ด้วย
แล้วก็ไม่อีก
ถ้าเข้าหนึ่งในห้าก็ให้อีกเหมือนกัน
ให้อีก
สามพัน
สามพันโอ้โห
เออสามพันหรือห้าพันนี่แหละ
ครับ
รับเป็นหมื่นเลยเสียยาวชัยภูมิบอก อ่ะมาดูนะครับขอหนึ่งในห้า อ่านะครับสำหรับโบ๊ทธรัตน์เป็นจันทร์ครับแล้วก็เอาแล้วครับ เราต้องมาดูว่าใครตามมาอีกคันหนึ่งครับ อ๋อคิดตันกาลแฮนไม่เกี่ยวครับ นี่ครับโออิชิครับ ท่านผู้ชมครับ ผู้ที่นำอยู่ตอนนี้คือหมายเลขสามครับ เขาคือโอชิพัสกรปริยะวงศธรนะครับตอนนี้ก็ยังนำอยู่นะฮะสำหรับ พัสกรปริยะวงศธรโอชินะครับ หมายเลขสามนะครับจาก เอฟ เอ็ม Inter หมายเลขโป่งแรดเบคซับลิมิชัน ที แอล ดี และตามด้วยอันดับที่สองครับ นี่ฮะหมายเลขหนึ่งคันนี้นะครับ พานุพงศ์สมสวัสดิ์กับรถ Honda นะครับ Honda สจโกอิเดมิสึซิลดีอาร์ทีซีชานยนต์ ดับเบิลยู อาร์ ซี สิงห์สกลนครนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่า ติดเข้ามานะฮะตอนนี้ มาแล้วครับ เห็นมาเรื่อยๆนะครับว่าน้องดิโมโอชิมาแล้วครับผ่านหน้าโฆษกไปแล้วแต่ในจอของเราจะเห็นในส่วนของน้องดิโมและอันดับที่สองครับปานุพงศ์ ปานุพงศ์นะครับห่างอยู่นะฮะ แล้วก็ น้องนิโมนะครับมาอันดับที่สาม อันดับที่สี่โบทธนรัตน์ครับอันดับที่ห้ากั๊กปิยนัทครับ ตำแหน่งอื่นยังไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เราจำให้แม่นๆไว้ก่อนว่าห้าคันนี้
อ่าเอาห้าคันนี้ไว้ก่อนนะครับห้าอันดับไว้ก่อน
ครับผม ก็ยังคงอยู่นะครับในส่วนของเซเว่นวันออนไลน์โบทธนรัตน์เป็นจันทร์ครับกับตำแหน่งที่สี่นะครับแล้วก็ ติด top five นี่ได้รับแน่นอนนะได้รับแน่นอนครับสำหรับโบทธนรัตน์เป็นจันทร์ครับ ยาวมาเลยทีเดียวนะตอนนี้ตำแหน่งที่สี่ที่ห้าไล่ล่ากันอยู่สองคันครับ กลางปีนัดเกิดสิรินะฮะ ผมว่าเสียน้องสิงห์สองฝั่งก็มีเบิ้ลเหมือนกันครับต้องเต็มที่นะ อีกสองรอบเหรอเอาแล้วหมดเวลาแล้ว
อีกสองรอบอีกสองรอบครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวถ้างั้นก็คงจะยาวแล้วล่ะ
<laughs> คงจะยาว
นะ สามแล้วก็หนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะ หมายเลขสามโอชิยังนำที่หนึ่งมาแบบ สบายตัวนะครับแล้วก็อันดับที่สองพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับมาเป็นอันดับที่สองครับ และอันดับที่สามนะครับนี่คือการรายงานผลนะครับเป็นของในส่วนของหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะนิโมจิรัตน์วรรณลักษณ์นะครับ แล้วก็ อ้าว อ๋อยังอยู่ครับโบทรัตน์เพ็ญจันทร์ตำแหน่งที่สี่แล้วก็ที่ห้าหมายเลขสี่ครับกักปิยนัทเกิดสิริครับ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับยังคงอยู่เหมือนเดิม
ครับอันดับหนึ่งถึงห้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ
อีกสองรอบสุดท้ายครับอาจารย์ครับ
อีกหนึ่งรอบ
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วครับอาจารย์
รอบสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้นะครับหมายเลขสามยังนำ โออิชิ
ยาวกันมาเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก ครึ่งรอบ
ตำแหน่งคงไม่เปลี่ยนแล้วล่ะครับ
คงไม่เปลี่ยนนะคงจะเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่าแต่ละตำแหน่งก็
อ่าไม่เปลี่ยนแล้วครับ ก็คงต้อง safe แล้วนะครับ
ครับ
safe แล้วแล้วก็รักษาตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่พอใจที่สุดแล้วสำหรับนักแข่งณขณะนี้นะครับ
ครับก็ประคับประคองให้เข้า
แล้วก็ตอนนี้อีกไม่กี่เมตรแล้วครับสำหรับหมายเลขสามนะครับ
เส้นชัย ประคับประคองไป ไปแล้วครับเข้าโค้ง สุดท้ายโอ้ยโอชิไปแล้วฮะ
โอชิไปโน่นแล้วครับ ไปแล้วไปฝั่งโน้นแล้วครับท่านผู้ชมอยู่ฝั่งโน้นครับปรบมือกันเอาแล้วกันนะครับ รอบสุดท้ายครับจะเข้าเส้นแล้ว
หมายเลขสามนะครับ
โอชิปัสกรปริยะ
เหินเนินท็อป
วงสะท้อนครับ เอฟ เอ็ม
เอ
Inter หมายเลขปงและ
วแล้วก็เข้าโค้งสุดท้าย
เบสซับพลิเมชั่น ที แอล ดีเข้าเส้นไปจะ
โค้งตามมาลบสวัสดิ์แล้วนะครับ
winner เรียบร้อย และอันดับที่สองครับหมายเลขหนึ่งพานุพงศ์สมสวัสดิ์ฮอนด้าสจโกอีเดมิสึซิลดีอาร์ทีซีชานยนต์ ดับเบิลยู อาร์ ซี สิงห์ครับ
และอันดับสามครับ
หมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับจิรัตน์วรรณลักษณ์บัมเชคเกอร์ฮอซ่า
มีโม
และอันดับที่สี่ครับ รอแป๊บรอแป๊บอันดับที่สี่รอแป๊บ อันดับที่สี่รอแป๊บมาแล้วครับ เจ็ดสิบเอ็ดเซเว่นวันออนไลน์เข้ามาแล้วเรียบร้อย อ่าโอชิครับรับ holeshot ด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
และนี่คือการแข่งขันนะครับ
แชมป์สนามที่เก้า
เดี๋ยวเห็นนักแข่งตรงนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณ เดี๋ยวขี่โชว์นะครับ ให้คุณธงชัยนะครับเดี๋ยวให้นักแข่งนะถอดหมวกขี่โชว์ด้วยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับให้การสนับสนุนพร้อมกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับสมาพันธ์และสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับพร้อมกับ รถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับโดยบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่นะครับโดยบริษัทคอมโมโตจำกัดครับผลิตภัณฑ์ยางบริสโตนนะฮะโดยบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัดผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี นะบริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับผลิตภัณฑ์โซ่ ดี เอ ดี นะครับโดยบริษัทไดโดสิทธิผลจำกัดนะครับผลิตภัณฑ์สิงห์นะฮะโดยบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์โชคอัพกัตซี่โดยบริษัทสยามซับเมชั่นอินโนเวชั่นจำกัดนะครับเบสซับลิเมชั่นนะผู้จำหน่ายกระดาษพิมพ์เสื้อนะครับพร้อมกับขอบคุณเสียใจแอนนะฮะคุณณรงค์กองกัลยานะครับจากซินบล็อกไบปาร์คเมืองเลย รักนะจุบจุ บเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการและกลับมาพบกันครู่เดียวครับ